รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1นะครับแทนตำแหน่งของท่านพิเชษฐ์ที่ว่างลงนะครับก็เราก็เรียนว่า เราก็เตรียมองค์ประชุมนะครับให้พร้อมสำหรับการลงคะแนนในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ ส่วน คำถามหลายคำถามครับที่บอกว่าจะเป็นใครนะครับที่จะมาดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1ครับก็เรียนว่า วันนี้ครับในที่ประชุมของสสพรรคเองนะครับก็ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้นะครับอย่างกว้างขวางปล่อยให้ทางสมาชิกนั้น ได้ร่วมอภิปรายในเรื่องนี้นะครับ จนสรุปสุดท้ายครับมี2ท่านนะครับก็คือมีคุณหมอทศพรนะครับจากจังหวัดแพร่นะครับที่เสนอตัวเองในการดำรงตำแหน่งรองประธานคนที่1นะครับอีกท่านหนึ่งก็คือมีท่านสมาชิกธีรชัยแสนแก้วครับก็เสนอชื่อทางท่านไชยาพรหมานะครับ เมื่อได้มีการพูดคุยสักระยะหนึ่งแล้วนะครับที่ประชุมก็ได้ให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับมีการลงคะแนนโดยทางลับนะครับก็มีการเขียนชื่อนะครับใส่บัตรนะครับแล้วก็ไปหย่อนในกล่องแล้วก็นับคะแนนก็สรุปว่าคะแนนนั้นเป็นเอกฉันท์ครับว่าทางพรรคเพื่อไทยเองจะส่งท่านไชยาพรหมาครับไปเป็นรองประธานสภาคนที่1นะครับในวันที่จะเลื่อนระเบียบวาระในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับแทนท่านพิเชษฐ์ที่ว่างลงครับ